สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปเที่ยวแหล่งโบราณคดีบ้านดอนธงชัยกันค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนาย Thanachot กลิ่นชัยครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวกัญญาณัฐ ลมไทยสงฆ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวเพียงฟ้าจันดาอ่อนค่ะ สถานที่นี้เป็นหนึ่งในแหล่งสำคัญที่มีโบราณวัตถุและโบราณสถานเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แหล่งโบราณสถานตั้งอยู่ที่จังหวัดสกลนคร มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่นี่เคยเป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่ยุคโบราณเลยนะคะ มีการขุดค้นพบโบราณวัตถุหลายประเภท ทั้งเครื่องมือ เครื่องปั้นดินเผา และเครื่องประดับค่ะ
ข้อมูลทางประวัติศาสตร์บอกว่าบ้านดอนธงชัยมีความสำคัญมากในสมัยก่อน เพราะเชื่อมโยงกับชุมชนยุคโลหะที่มีการพัฒนาศิลปวัฒนธรรมและเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ถือว่าเป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่สำคัญมากเลยนะครับ
นอกจากโบราณวัตถุแล้วบ้านดอนธงชัยยังสะท้อนถึงศิลปะและวัฒนธรรมของคนในอดีตอีกด้วยนะคะ อย่างเครื่องปั้นดินเผาที่ขุดได้มีลวดลายสวยงาม แสดงถึงฝีมือและรสนิยมของคนในยุคนั้นได้ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ และประเพณีความเชื่อที่นี่ก็ยังมีอิทธิพลต่อคนในชุมชนในปัจจุบัน อย่างการทำพิธีกรรมบางอย่างที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยก่อน เพื่อเคารพบรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น การทำเครื่องมือจากวัสดุธรรมชาติ หรือการเกษตรแบบดั้งเดิม ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจวิถีชีวิตและความรู้ของคนโบราณในบ้านดอนธงชัยครับ
สรุปได้ว่าบ้านดอนธงชัยไม่ได้เป็นแค่แหล่งโบราณคดี แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาที่ส่งต่อจากอดีตสู่ปัจจุบันค่ะ
ถ้าสนใจในประวัติศาสตร์หรืออยากเห็นหลักฐานทางวัฒนธรรมโบราณ แนะนำเลยค่ะว่าต้องมาเที่ยวที่นี่เพราะจะได้เห็นของจริงและได้เรียนรู้เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของที่นี่ค่ะ
ใช่ครับ พวกเราหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนรู้จักบ้านดอนธงชัยมากขึ้น และอยากให้ทุกคนช่วยกันรักษาและอนุรักษ์แหล่งโบราณคดีแบบนี้ไว้ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปถ่ายงานกัน